3 เคล็ดลับนะคะในการทำให้หน้าเหลี่ยมนะคะ ดูดีขึ้น หน้าเหลี่ยมแก้ยังไงให้ดูดี บอกว่าหน้าเหลี่ยมนะคะทำให้เราแก่ช้า แต่เราจะมารอแก่แล้วค่อยดูดี อันนี้รอไม่ได้เลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวพี่หมอออยนะคะ จะมาไข 3 เคล็ดลับนะคะ ในการทำให้หน้าเหลี่ยมนะคะ ดูดีขึ้น โดยเราจะไล่นะคะจากกระบวนการที่ใช้เงินนะคะ น้อยที่สุดก่อน ไปจนถึงการใช้เงินแก้ไขใบหน้านะคะ หน้าเหลี่ยมนะคะ คือคนที่มีปัญหาของอย่างที่บอกไปกระดูกโหนกแก้มนะคะ กับช่วงกระดูกนะคะ นี่บริเวณขอบกราม มันเท่ากันหรือมันบานออกมากกว่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องปิดค่ะ ก็คือบริเวณกรามนั่นเองนะคะวิธีการง่ายมากๆเลยนะ เราใช้ผมนะคะ ในการที่จะปิดทุกคนทำผมไล่ระดับไปเลย ปิดแนวขอบกรามค่ะ เห็นไหมว่าสิ่งที่เราจะเห็นนะใบหน้านะคะ เวลาที่คนเห็นเราก็จะไม่เห็นนะคะ ความเหลี่ยมมนนะคะ ของบริเวณโหนกแก้มแล้วก็บริเวณขอบกรามอ่ะอันนี้คือเป็นอะไรที่แบบง่ายสุดแล้วข้อ2นะคะสำหรับหลายคนเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องของแบบกรามบานมากๆนะ แล้วโหนกแก้มไม่ได้สูงจนเกินไปหรือไม่ได้แบบบานออกจนเกินไปนะคะ การฉีดโบกรามค่ะทุกคนอันเนี้ยช่วยได้เลยนะ โบกรามนะเราจะต้องดูยังไงนะคะ ทุกคนอ่ะดูนี่เลยนะคะ เราต้องกัดฟันทุกคนกัดฟันแรงๆนะ มันจะเห็นว่าถ้ามีกล้ามเนื้อนะคะ ที่ปูดออกมาแบบนี้นะ ตอนที่เรากัดกรามแรงๆค่ะ แปลว่าเราเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อกรามที่มีขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะ เราสามารถที่จะโบตรงนี้ลงไปนะ ให้มันเล็กลงนะคะ แต่ไม่ใช่เล็กจนตอบนะ ลองสังเกต ถ้าใครโบจนกระทั่งหน้ามันยุบเข้าไปแบบนี้นะเห็นไหมคะ มันก็จะมีแก้มตอบเกิดขึ้นมา อันนี้จะทำให้หน้านะคะ ดูโรยแล้วก็ดูโทรมขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้สำคัญมากว่าห้ามโบกรามเยอะเกินไปนะทุกคน โบได้แค่ทำให้มุมขอบกรามแค่ตรงมุมนี้นะคะ เล็กลงเท่านั้นเอง และข้อสุดท้ายนะคะ ใครที่มีงบพอนะคะ งบเหลือพอ เราใช้วิธีการนี้เลยค่ะทำฟิลเลอร์ปรับรูปหน้านะคะ จะบอกว่าหน้านี้เนี่ยได้มาทั้งการฉีดโบ แล้วก็การทำฟิลเลอร์ปรับรูปหน้า ถ้าใครเคยตามกันจะรู้ว่าพี่หมอออยเคยหน้าเหลี่ยมมากๆมาก่อนนะคะ โบกรามลงไปนะกรามยุบ แต่ว่ารอยต่อของบริเวณใบหน้ามันยังมีความเหลี่ยมชัดอยู่ เพราะฉะนั้นการใช้ฟิลเลอร์เนี่ยนะคะ มันจะสามารถที่จะทำให้เขาเรียกว่าประสานนะคะ รอยเหลี่ยมมุมแต่ละช่วงนะ ไม่ว่าโหนกคิ้วนะคะ บริเวณโหนกแก้ม บริเวณกรามเนี่ย มันดูแล้วละมุนมากขึ้น แต่อย่าลืมว่าสร้างความละมุนแบบต่อรอยต่ออย่างเดียวไม่พอนะ มันต้องมีความหน้าพุ่งด้วยให้รู้สึกว่านี่ เห็นไหมหน้าเนี่ยมี projection มีความพุ่งไปข้างหน้า หน้ามันจะดูเล็กเวลาที่มองตรงนะคะ เห็นมิติของใบหน้าชัดเจน ใครที่ยังไม่เข้าใจนะ เรื่องนี้สำคัญมาก การที่หน้ามีมิตินะคะ มันทำให้หน้าเราเนี่ยดูเล็กนะ ไม่เหมือนกับตอนที่เราถ่ายรูปติดบัตรนะคะ บัตรแต่มันไม่มีมิติ เพราะมันเป็น2มิตินะคะ มันมองไม่เห็นความลึก การที่เราทำให้หน้าเรามีมิติ มีความพุ่งนะคะ มันทำให้หน้าเนี่ยดูเล็ก แล้วก็ดูรู้ว่าอะไรอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหลังนะ มันทำให้แบบดูแล้วไม่เหลี่ยมไม่บานจนเกินไปนั่นเองค่ะ วิเคราะห์อะไรต่อบอกกันมาเลย